เอาซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอาจ่าแฮกยกเข้าไปยกห่างเจ้าเตยปักเข้าให้เอาซีแมนเตะได้เอาแล้วยกเข้าไปอยู่ซีแมนว่าไงปักเข้าให้เอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอายกสองเอาเจ้าเตยปาดมาโดนซีแมนเกี่ยวโอ้ยนะครับเกี่ยวแง่งนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โหติดทัด บล็อกเจ้าเตยออกนะครับ เอาเจ้าเก่งเสิร์ฟไปเอาเจ้าเตยเปิดเข้าป่าเข้าดงจ่าแฮกยังยกเข้ามาได้เจ้าเตยปักหยอดเอาเจ้าเก่งเปิดเข่ายกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อยเจ้าซีแมนต้องวิ่งหนีเจ้าเก่งแล้วครับเจ้าเก่งขอทำเอง เจ็ดหกนะครับ เอาเจ้าเก่งเสิร์ฟไปเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าเตยเอาโอ้ยหล่นมานะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่ซีแมนว่าไงปักเรียบร้อย เจ็ดหกนะครับ เอาซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดเข่าเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเตยปักเข้าให้ติดบล็อกเจ้าเก่งเรียบร้อย แปดหกนะครับ เอาละครับซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดก็แตกเหมือนกันเอาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนะครับเก้าหกนะครับ เอาละครับเอาซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าเตยว่าไงปักเข้าให้ทัดบล็อกเจ้าเก่งออก ปักเข้าให้ติดบล็อกเอาแล้วซีแมนเปิดหัวเอาซีแมนยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเก่งปักเข้าให้เอาเรียบร้อย เอาแล้วครับเก้าหกนะครับฝั่งเจ้าเก่งจะเป็นฝ่ายส่งลูกเอาเสิร์ฟไปแล้วโอ้โหเสิร์ฟใส่เน็ตนะครับ หกเก้าแล้วครับจ่าแฮกเสิร์ฟมาเอาซีแมนเปิดหัวเอาเจ้าเก่งยกเข้าไปซีแมนว่าไงปักหยอดเอาเอาเอาแม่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 เอายกเข้าไปเจ้าซีแมนปักเรียบร้อยไหมโอ้ยติดบล็อกเจ้าจ่าแฮก เจ็ดเก้านะครับห่างกันสองแต้มจ่าแฮกเสิร์ฟมาเอาซีแมนยังเปิดได้อยู่เอาเจ้าเก่งยกเข้าไปเอาซีแมนว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เอาละครับเจ้าเก่งเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าเตยปักติดบล็อกออกไม่ออกออกโอ้โหทัดบล็อกออกนะครับ เจ็ดเก้านะครับ เอาจ่าแฮกเสิร์ฟมาเอาซีแมนเปิดหัวเอาเจ้าเก่งยกเข้าไปเอาซีแมนมาไงปักเข้าให้ติดบล็อกเจ้าเตย โอ้เอาแล้วครับ ไล่มาเป็นแปดเก้าแล้วครับเจ้าซีแมนเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวติดบล็อกเจ้าเตย แต้มตามนะครับเจ้าเตยตามอยู่ที่แปดเก้านะครับ แปด เก้า จ่าแฮกเสิร์ฟมาแล้วเอาเจ้าเก่งเปิดหลังเท้าเอายกเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้ยติดบล็อกเจ้าเตยออกหลังนะครับ เก้าเอาจ่าเอาจ่าเปิดแตกโอ้โหนะครับ เจ้าเตยร้องบอกว่าจ่าจ่าสะดุ้งนะครับเปิดตะกร้อไม่ขึ้นโอ้โห สิบแปดนะครับเอาเจ้าเก่งเสิร์ฟไปเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอาจ่าแฮกยกขึ้นมา ปักติดบล็อกอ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 อกโอ้โห แปดสิบนะครับ เอาจ่าแฮกเสิร์ฟมาซีแมนเปิดหัวเอาเจ้าเก่งยกเข้าไปอยู่ที่ซีแมนปักเข้าให้เรียบร้อยติดบล็อกเจ้าเตยออกละข้างนะครับ สิบแปดนะครับ เอาเจ้าเก่งเสิร์ฟไปเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งยกสองยกเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว โอ้โหนะครับเจ้าเตยตามไปเตะไม่ทันแล้วครับ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห สิบเอ็ดแปด เกมไม่เกมใน match point ครั้งที่หนึ่งของเจ้าเก่งเสิร์ฟไปเอาจ่าแฮกเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเตยปักเข้าให้ติดบล็อกโอ้โหออกหลังสนามไปนู่นแล้วครับ แปดสิบเอ็ดนะครับ เตยเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟแรงนะครับออก เกมไม่เกมนะครับสิบเอ็ดแปด อยู่ที่ซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดยังได้อยู่เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเตยปักติดบล็อกโอ้โหบล็อกลงฝั่งเจ้าเก่งนะครับ แปดสิบเอ็ดนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟมาเอาซีแมนเปิดหัวเจ้าเก่งยกเข้าไปเจ้าเก่งซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห เปิดไม่ออกขอซันแบ็กบ้างนะครับ อันนี้ซันแบ็กเก่งมะขามนะครับไม่ใช่ซันแบ็กมาลี สิบเอ็ดแปดเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปแล้วจ่าแฮกปล่อยให้ออกโอ้ย แปดสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาซีแมนยังเปิดได้อยู่เอาเจ้าเก่งยกขึ้นไปซีแมนว่าไงปักยอดเรียบร้อย สิบเอ็ดแปดเกมไม่เกม เอาซีแมนเสิร์ฟไปแล้วเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งเอาเจ้าเตยยกขึ้นไปยกห่างปักเข้าให้ติดบล็อกเจ้าเก่งเรียบร้อย โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวโดน เจ้าเก่งบล็อกนะครับเรียบร้อยดีนะครับจบไปแล้วนะครับ เจ้าเก่งซีแมนนะครับแก้ตัวได้สำเร็จนะครับเอาชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อแปด